เก็บเงินไม่อยู่ไม่ใช่เพราะหาได้น้อย แต่เพราะคุณไม่รู้ว่าเงินตัวเองไหลไปทางไหนบ้าง จงจำแนกเงินในกระเป๋าออกเป็น3ประเภท คุณใช้มันไปเพื่อการบริโภค เพื่อการลงทุน หรือแค่เพื่อการผ่านกันแน่ ลองคำนึงดูวิธีการเปลี่ยนการบริโภคให้กลายเป็นการลงทุน ของที่ซื้อมันให้ประโยชน์แค่ครั้งเดียว หรือมันต่อยอดคุณค่าในอนาคตได้ เหตุผลที่เราควรลงทุนตั้งแต่อายุยังน้อย ก็เพราะเวลาคือดอกเบี้ยทบต้นที่ดีที่สุด ยิ่งเริ่มเร็ว ผลลัพธ์ยิ่งมหาศาล การลงทุนเปรียบเหมือนงานต่อจิ๊กซอว์อนาคต ทุกการวางชิ้นเล็กๆวันนี้ คือภาพชีวิตที่สมบูรณ์ในวันข้างหน้ากฎเหล็กของการซื้อของไม่ให้ขาดทุน คืออย่าซื้อเพราะถูก แต่ซื้อเพราะอยากใช้จริง ของถูกที่ไม่ได้ใช้ คือการเสียเงินเปล่า จงระวังทางออกของเงินให้มากกว่าทางเข้า เพราะรายได้ที่มากไม่ช่วยอะไร ถ้าทางออกมันรั่วทุกทิศทาง พึงตระหนักไว้เงินมีทางออกหลายทาง ทั้งบิล ค่ากิน ค่าเดินทาง และค่าใช้จ่ายปิดจิปาถะ การรู้เท่าทันคือก้าวแรกของการควบคุม อย่าถอนเงินที่ร้านสะดวกซื้อ เพราะทุกครั้งที่ถอนเงินจะออกพร้อมกับของกิน ของใช้ที่ไม่ได้วางแผน ลองกำหนดวันเงินเดือนออกให้ตัวเองเดือนละ2ครั้ง แทนที่จะเบิกใช้ทีเดียวหมด นี่คือการสร้างระบบควบคุมทางออกของเงิน อย่าลืมทางออกที่ไม่คาดฝัน เช่นค่าซ่อมรถ ค่ารักษา ค่าฉุกเฉิน นี่แหละคือตัวการใหญ่ที่สุดที่ทำให้เก็บเงินไม่อยู่ และคำถามสำคัญที่สุดคือ คุณเก็บเงินไปเพื่ออะไร เป้าหมายที่ชัดจะทำให้คุณใช้เงินอย่างมีสติ และไม่หลงผ่านโดยไร้ค่า เงินจะอยู่หรือจะหายขึ้นอยู่กับวิธีที่คุณควบคุมทางออกของมัน และถ้าอยากให้เงินทำงานแทนคุณ เจอกันใน EP หน้านะคะ